สวัสดีครับแฟนๆ FC แฟนๆหมอลำแฟนๆบ่าวอีสานนะครับผมมื้อนี้ สิได้มาพาพี่น้องเฮามาเบิ่ง ของเขาของเดิมมุ่นเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเครื่องเพชรเครื่องพลอยของ บ่าวหมอลำพระเอกหมอลำเฮารุ่นเก่านะครับสมัยรุ่นเก่าบ่าวอีสานสิเอามา ซักซะก่อนเนาะมาทำความสะอาด เนี่ยกำลังติดตามหาหมอลำนะพี่น้อง <laughs> เนี่ยโอ้คักอะไรเนี่ยโคตรอ่ะ ไม่ธรรมดา เป็นพระเอกหมอลำเลยประเทศนี้โอ้นี่เอามาซักซะก่อนพี่น้องนี่ เพิ่นเห็นว่าผ่ามัดหัว นี่เป็นพระเอกได้แล้วได้นี่โอ้ อีกบุดลเนาะพี่น้องอีกบุดลหมอลำ พระเอกรุ่นเก่าๆว่าซั่นสมัย พุ่นละสมัยเก่าๆ20 ปีขึ้นหลังเนาะพี่น้อง20 ปี 30 ปีขึ้นหลัง อันนี้เป็น มัดสะโพก เห็นอยู่บ่กล่องมึง ครับตัวนี้มัดตัวนี้ เห็นว่า วางอายนะครับวาง ทำการซักซะก่อน ทำการซัก โอ้ลมซา ลมซาเสาหลบสองอีกเลยพี่น้องเอ้ย ลมปั่นลมพัดลมวี่ลมตีลม ตองลมลองโอ้นี่กำไร <laughs> กำไรสอยสังวานเนาะนะสอยสังวานเนาะนี่เนาะ สอยสังวานหมอลำหมู มันซาหมอลำนี่แหละเด้นี่ กำลังซาหมอลำพูดแล้วโอ้โห พี่น้องเอ้ยอันนี้อันมาหัวเข่าเนาะ อันนี้มันหัวเข่าแต่ว่าจะได้ซักซะก่อน ที่มันหัวเข่านั่นได้มาจากพระเอกหมอลำเก่าเฮาเนาะ เดี๋ยวอีกบ่โดนบ่นานพี่น้องสิได้พบพ้อกับ หมอลำที่ดังในอดีต แต่ว่าช่วงนั้นบ่มีโอกาสเนาะบ่มีโอกาสได้เผยแพร่บ่มีโอกาสได้หยังอันนี้เสือน้อยนี่มันเอิ้นเสือน้อย เสือน้อยหมอลำพี่น้อง โอ้ เสือน้อยหมอลำแต่มันบ่ห่มแล้วเลยต้องหาใส่พิธีการเท่าก่อนนะครับ ใส่ ต้องมาเติมมาแต่งอหย่างนี่แต่ก่อนพระเอกเพิ่นชื่อหยังมันก็เด้อ ชื่อว่าศรีนวล พระเอกศรีนวลมาสั่นเพิ่นว่า ท้าวศรีนวล ลูกแม่พญาศรีใน <laughs> ท้าวศรีนวลลูกแม่พญาศรีใน อันนี้ไม่ยังอันนี้เบิ่งก่อน <laughs> นี่เข็มขัด เข็มขัดอันเข็มขัด เพิ่นเอิ้นว่าเข็มขัดหมอลำ โอ้ คักหลายเนาะพี่น้อง อุปกรณ์ เพิ่นว่าอุปกรณ์หลักๆของหมอลำนะครับ อันนี้ก็เป็นสังวาล เป็นสังวาลห้อยลงมา ทั้งแต่ทั้งปีนทั้งแต่บ่ปีนนี่ก็ได้
บ่ได้เล่าจักเทื่อ
พอมัน นี่ครับเนี่ย เป็นสอยสังวาลหมอลำหมู่ โอ้คักหลายแบบกัน เดี๋ยวสิทำการซักซะก่อนเนาะ อันนี้คือของพระเอกหมอลำนี่พี่น้องกำลังสิเอามา ให้เพิ่นเล่าก่อนอยู่อีกบ่โดนเนาะ พบพ้อกับพระเอกหมอลำเก่ารุ่นโบเพิ่นว่าเอามาเหลาใหม่เนาะพี่น้องมาเหลาใหม่ <laughs> ขอติดตามในกันแล้วกันขอกำลังแรงใจเพียงเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
แต่แล้วเสียงข่อยบ่นี้
นั่นถึงน้ำมันเหลื่อมเห็นบ่ โอ้ น้ำมันเหลื่อมขึ้นซื่อๆนี่
เพชรตะกี้มันงามเด้อ เขาปักคักกระเดียวกระดอกบ่ร้อนเลย บ่คือคุมื้อเด้อ อืมมันเหลืองขึ้น
ถือไฟยังขึ้นให้ได้แล้วนี่
อืม
ยิบ
แม่น
ว่ามันดาวระยิบระยับ
อืม มันบ่คือเพชรตั้งแต่คือคุมื้อนี่เด้ เพชรตะกี้นี่
เห็นบ่มันงามมันกำลังถือน้ำมันใสขึ้นมาถึงน้ำเนาะ
อืม อืม แม่น เออ เขาเก็บไว้ดี
เก็บไว้ดีทักเราก็ได้ยังว่าโอ้ยเอาไว้เฮ็ดมูลนะพ่อลุงเอ้ย
อืม
เออแล้วว่า เอาไปเก็บไว้ให้หมู่เจ้าหั่นล่ะใส่คือเก่าแล้วว่าซั่นดอก
อืม
ยามผู้นั้นลำผู้นี้ลำก็ใส่
อืม
ไปโหลดแล้วว่ะ สิพาเฮ็ดได้ก็พาเฮ็ดโลดแล้วว่ะ
ตัวนี้มัดแอวบ่นี่
เออนี่ฮะแต่ว่าสิได้ต่อแล้วบ่หุ่มแอว
เออ
เราทากใส่มื้อคืนว่ามันขอนไม้เนาะโอ้ย ข่อยก็บ่คิดว่าข่อยสิอ้วนปานแล้วว่ะ
อืม เห็นบ่มันอันนี้มันอันนี้เห็นบ่ แคบขึ้นอืม
กำลังสิเหลือ แช่ไว้จัก15นาที20นาที30นาทีก็ได้ ตอนนี้ก็แช่น้ำไว้นะพี่น้องแช่เพชรเพิ่นเอิ้นว่า เอาเพชรมาแช่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องมีเพชรมีพลอย เอาเพชรหมอลำมาแช่นะครับ เพื่อสิให้หมอลำเฮาได้ไว้ สืบสาน อีกบ่ดลนะพี่น้องอีกบ่ดลสิได้พบพ้อกับพระเอกหมอลำเห็นว่า พระเอกหมอลำรุ่นโบรุ่นเก่ารุ่นบรมครูรุ่นปรมาจารย์ หลายคนละคนนำกันนะครับจะได้พบพ้อกับหมอลำรุ่นเก่าเอามาสืบสานเอามาเล่าใหม่เพิ่นว่า ตอนนี้บ่าวอีสานกำลัง เอาเครื่องเพชรเครื่องพลอยมาสัก มาแช่น้ำสัก เพื่อให้มันแวววาวขึ้นมา เฮาก็มาบำรุง มาบูรณะบำรุงทำใหม่นะครับทำตอนนี้มันขาดตกพวกเฮาก็มาหอยมาแซวมาหยัง เดี๋ยวพี่น้องเฮาคอยติดตามมาแล้วมันจะเป็นจังไดเนาะครับผมขอบคุณครับ